สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ One Bangkok นะครับตรงลานน้ำพุบริเวณด้านหลัง ก็มาเดินเที่ยวเนาะแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังมาชวนคุยถึง 20 นะครับ Key Highlight ของเจ้าตัว DJI Osmo 360 ตัวนี้ ข้อแรกนะครับก็คือเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว ซึ่งน่าจะเป็นตัวแรกของกล้อง 360 เลยครับที่ได้เซ็นเซอร์ในระดับ 1 นิ้วแบบนี้ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือการทำนะครับเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัส เนื่องจากว่าการทำเจ้ากล้อง 360 ตัวนี้ตัวเลนส์มันจะกลมๆเนาะแปะลงไปบนสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันก็จะเสียพื้นที่ด้านข้างไป แต่ตัวนี้ทำเซ็นเซอร์มาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะฉะนั้นการถ่ายออกมาเราก็จะได้คุณภาพที่เต็มมากขึ้น ต่อมาครับถ่าย 8K ได้ที่ 50 เฟรม per sec กับเจ้ากล้องตัวนี้นะเป็นอีกหนึ่ง Key Highlight แล้วก็มี internal storage นะครับ 128 GB แต่ว่าเหลือให้ใช้จริงเนี่ยประมาณ 105 GB เนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับที่หลายๆคนเวลาออกไปถ่ายถ้าลืมเมม เนาะอย่างน้อยเราก็ยังมี internal storage ให้ใช้งานได้ประมาณนี้ก็ถ่ายเป็นชั่วโมงอยู่นะครับสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ นอกจากนั้นครับบางคนก็ถามว่าเอ้ยแล้วมันเปรียบเทียบกับ Action หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันมีโหมดที่เป็นกล้องเดี่ยวนะครับเลือกได้ว่ากล้องหน้าหรือกล้องหลัง เป็นโหมดกล้องเดี่ยว ถ่าย 5K 60 เฟรม per sec นะครับแล้วก็ 4K 120 ได้ เนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของเขา และที่สำคัญไปกว่านั้นครับเป็นกล้อง 360 ตัวแรกนะครับที่มี D-Log M 10 บิตหรือสี 10 บิต Color Depth 10 บิตนั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาครับที่เราใช้กันนะถ้าสีเป็น 8 บิตเนี่ยจะได้อยู่ประมาณสัก 16 ล้านสี แต่พอขยับขึ้นมานะครับเป็นสี 10 บิต เราจะได้สีทั้งหมดเนี่ยประมาณพันล้านเฉดสี เพราะฉะนั้นการเอาไป grading ไปทำสีก็จะสนุกแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นครับ และในโหมดเลนส์เดียวเขาก็จะมีระบบกันสั่นมาให้ด้วย นั่นก็คือเจ้าตัว Rocksteady 3.0 หรือเป็นกันสั่นตัวเดียวนะครับกับในเจ้าตัว DJI Osmo Action 5 Pro เป็นตัวเดียวกันนะครับ Rocksteady 3.0 มี Horizon Steady หรือนะครับการที่กล้องเนี่ยจะรักษาระดับเส้นขอบฟ้าให้ตรงให้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะเอียงกล้องซ้ายหรือเอียงกล้องขวาขนาดไหนนะภาพก็จะยังได้แนวระนาบ ไม่ล้มไม่เอียงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของเขาเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูไอตัวโหมดกันสั่นนะครับที่เราสามารถหมุนกล้องได้360องศาโดยที่ภาพไม่ล้มก็คือเราจะตั้งที่ตรงนี้เป็น 4K 16:9 นะครับแล้วก็รูดด้านบนตรงนี้ HS STD ตรงนี้แตะขึ้นมานะครับจะมี Horizon Balancing ตัวนี้นะครับแต่ว่ามุมรับภาพเนี่ยจะเป็น Dwarf หลังจากเราปรับโหมดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับเราจะหมุนกล้องได้รอบเลยโดยที่ภาพไม่ล้ม
อ่าหมุนยังไง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้ถ่ายให้ดูกดบันทึกถ่ายอย่างนี้ นะครับกดถ่ายแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูแบบนี้เลยนะ อึบอึบอึบ งี้ และนอกจากนั้นครับในโหมดการถ่ายภาพนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด 360 หรือโหมดเลนส์เดี่ยวนะครับก็จะมีภาพนิ่งมีวิดีโอมา ซึ่งภาพนิ่งในโหมด 360 เนี่ยเราจะได้ไฟล์ภาพที่ 120 เมกะพิกเซล นะซึ่งถือว่าใหญ่มากๆสำหรับโหมดเลนส์คู่ นะครับนอกจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆเลยที่ผมเคยพูดไปแล้ว ก็คือการที่มีเจ้าตัว Osmo Audio หรือเป็นระบบเชื่อมต่อไมค์นะครับอย่างตอนนี้ ผมใช้ DJI Mic 2 เชื่อมต่อผ่าน Osmo Audio เข้ากับตัวกล้องโดยตรงไม่ต้องเสียบสายไม่ได้มีสายอะไรมา มีตัวต่ออะไรมาเกะกะสามารถเชื่อมต่อเข้าไปโดยตรงแล้วก็พูดผ่านไมค์ตัวนี้เข้าไปในกล้องได้เลยอ่ะอันนี้เยี่ยมมากและนอกจากนั้นครับ ในตัวกล้องเรายังสามารถบันทึกเสียงแยกออกมาเป็น backup ไฟล์อีกหนึ่งไฟล์ได้ด้วยนะครับเผื่อถ้าเรามีปัญหากับไมค์แล้วเราไม่รู้นู่นเนี่ยตัวนี้ก็จะมีไฟล์ backup ที่เก็บไว้ให้เราอีกหนึ่งไฟล์ด้วยเหมือนกันทีนี้เรามาพูดถึงโหมดการถ่ายภาพของเจ้ากล้องตัวนี้กันนะครับถ้าเริ่มจากโหมด 360 เนาะมันก็จะมีภาพนิ่งนะครับมีวิดีโอ 360 มี Super Night Mode ถ่ายกลางคืนนะครับมีเซลฟี่แล้วก็มี Vortex นะครับโหมดที่หมุนๆได้เนาะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือจะเป็นโหมด Time Lapse นะครับซึ่งอันนี้ผมก็ชอบเล่นมากๆสำหรับโหมด Time Lapse ตอนนี้เป็นการ test โหมด Super Night ครับ ซึ่งทางเดินหน้าห้องพักเนี่ย ก็จะ มีไฟสว่างเป็นช่วงๆเนาะ ก็ให้ลองดูกันในโหมด 360 นะครับกับ Super Night ตรงนี้อ่ะตรงนี้สว่างหน่อย อ่ะแล้วเดี๋ยวลองเดินไปตรงที่ มืดๆนิดนึง ลองดูว่า ภาพที่ได้นะครับเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะอันนี้ก็จะมืดๆหน่อย แถวนี้อ่ะ ให้ลองดูตรงนี้ก็จะมืดเลย นะอันนี้เป็นโหมด Super Night อันนี้เป็นอีกหนึ่งโหมดครับก็คือ Selfie Mode ซึ่งเราต้องถือไม้ แบบนี้ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าเพื่ออะไรนะครับตอนแรกนึกว่าเป็นโหมด360 เนาะแล้วก็เป็น 8K แล้วมันก็จะล็อกโฟกัสที่ตัวเราอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะ reframe ไปไหนก็ได้นะครับ แต่กลายเป็นว่าเราต้องถือ กล้องแบบนี้ เพื่อให้ได้หน้าเราเข้าเป็น selfie mode นะครับก็เลยงงว่าถ้าถือแบบนี้เวลาเดินเวลาอะไรมันลำบากเหมือนกันนะโดยเฉพาะเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับคนก็จะมองว่าแปลกๆนะว่าเราต้องถือแบบเนี้ยเพื่อจะให้หน้าเราเนี่ยอยู่ในเฟรมอ่ะ เข้าไหมที่ผมถือแนวระนาบตรงแบบนี้เลย ลองดูครับมันก็จะได้ภาพประมาณนี้ แล้วมันก็ ยาวด้วย <coughs> ลักษณะนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือโหมดเซลฟี่ครับ ซึ่งที่ผ่านมาผมใช้โหมดนี้เอาไว้ทำ tabletop ก็คือตั้งบนโต๊ะกินข้าวและให้มันถ่ายลงมาเพื่อถ่ายอาหารเนาะ ก็พอได้แต่มุมมันก็ไม่เป๊ะซะทีเดียวหรอกครับก็ลองดูว่าจะเอามันไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะ ส่วนในโหมดเลนส์เดี่ยวครับก็จะมีภาพนิ่ง มีวิดีโอแล้วก็มี Boost Mode ผมเข้าใจว่าตัว Boost Mode ตัวนี้น่าจะเป็นลักษณะของใช้ในที่แสงน้อยหรือว่ากลางคืนเหมือนกันนะครับแล้วยิ่งกว่านั้นก็จะได้มุมกว้างถึง 170 องศากันเลยทีเดียวกับเจ้าตัว Boost Mode เลนส์เดี่ยวแต่ว่า ภาพก็จะโค้งๆนิดหนึ่ง อันนี้ต้องลองไปเลือกปรับใช้กันดูครับว่าจะใช้แบบไหนในสถานการณ์ยังไงนะครับเป็น Boost Mode เลนส์เดี่ยวบ้าง อ่ะลองดู นะครับจากผมตรงนี้ ทีนี้จากมืดๆเนาะจากเงาต้นไม้นะครับผมจะเดินเข้าไปที่แสงสว่างที่มีสปอตไลท์ ลองดู ว่าเป็นยังไงนะครับโหมดเนี้ยโหมดตัว Boost Mode เนี่ยเขาจะให้มุมมองรับภาพมา170องศาซึ่งมันกว้างมากๆนะครับ ลองดูทีนี้รับหน้าผมเต็มๆเป็นยังไงบ้าง นะครับ อันนี้ผมยื่นไม้ไปประมาณแค่แบบฟุตฟุตครึ่งนะครับไม่ได้ยืดออกไปเยอะ นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ให้ดูช่วงเงาช่วงอะไรต่ออะไรของ Boost Mode อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูตรงทางเดินหน้าห้องพักที่ มืดลงไปอีก เป็นแบบนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้จะมืดเลย นะ และในโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับที่ชอบมีหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาก็คือถามว่า Pre-record ได้ไหมนะครับ loop วิดีโอได้ไหมก็ต้องตอบว่าเจ้าตัวนี้นะครับ DJI Osmo 360 สามารถทำได้เหมือนกับ Action 5 Pro เลยทีเดียว นะครับมีทั้ง loop วิดีโอเราสามารถตั้งเวลาได้1นาที5นาที10นาทีอันนี้ตั้งได้ นะครับแล้วก็เจ้าตัว Pre-rec เหมือนกัน เนาะเราก็ลองไปตั้งว่า5วิ10วิ20วิอันนี้ก็เป็นการกดนะครับเพื่อให้ภาพเนี่ยย้อนหลังบันทึกกลับมาให้เราได้ซึ่งเจ้ากล้องนี้ทำได้เหมือนกันเลยทั้ง2โหมดก็คือมี วิดีโอนะครับมี Pre-rec แล้วก็มี Loop Recording อ่ะอันนี้ทำได้เหมือนกันแล้วก็การเซฟไฟล์ของเจ้ากล้องตัวนี้นะครับจะเซฟไฟล์ออกมาเป็น HEVC หรือ H.265 ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าพอเราเซฟออกมาเป็นเจ้าตัว 265 แล้วไฟล์มันจะมีขนาดเล็กกว่าในคุณภาพที่เทียบเท่ากับเจ้า H.264 ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าเนาะอันนี้ก็ต้องลองดูว่าชอบกันหรือเปล่าหรือถ้าใครนะครับมีเครื่องที่เปิด 265 ไม่ได้ อาจจะต้องมีการแปลงไฟล์เพิ่มเติมนะครับจาก H.265 ไปเป็น H.264 เนาะอันนี้ต้องลองดูครับว่าเครื่องเนี่ยสามารถรองรับหรือเปิดแบบไหนได้แต่เอาจริงๆนะผมว่าเครื่องส่วนมากน่าจะเปิดได้หมดแล้ว นะครับอย่างเช่นของผมมีเครื่อง Windows อยู่เครื่องหนึ่งตอนแรกมันเปิด 265 ไม่ได้มันเปิดได้แค่264 เนาะ ผมก็เลยไปเสียตังค์ซื้อแอปตัวหนึ่ง 30 กว่าบาทนะครับ เพื่อให้มันเปิด 265 ได้แค่นั้นเอง เราก็จะได้ไฟล์ที่ขนาดเล็กลงแต่คุณภาพเท่าเดิม อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกัน อีกหนึ่งข้อดีมาก ๆ ของเจ้าตัว DJI Osmo 360 ก็คือใช้แบตนะครับชุดเดียวหรือรุ่นเดียวกับเจ้าตัว Action 5 Pro Action 4 ตัวนั้น ซึ่งเป็นแบตซีรีส์ตัวใหม่ล่าสุดคือ 1,950 มิลลิแอม เนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มี Action 5 Pro อยู่แล้ว แบตเอามาใช้กับตัวนี้ได้เลย หรือซื้อชุด combo ของตัวนี้นะครับมีแบต 3 ก้อนเอาไปใช้กับ Action 5 Pro ได้ด้วยอันนี้ดีมาก ๆ เลยทีเดียว แล้วก็ด้วยแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ที่เขาเคลมมาก็คือว่าถ่าย 8K เนาะได้ประมาณ 100 นาทีในสถานการณ์ที่ควบคุมบางตัวแปร อันนี้ก็ต้องลองไปดูซึ่งผมเข้าใจว่าจริง ๆ ถ้าเราใช้งานทั่วไปกลางแดดจัดๆแบบนี้อาจจะได้ไม่ถึง แล้วก็มาถึงตัวสเปคของตัวเครื่องครับ เจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะครับ DJI Osmo 360 มีน้ำหนักอยู่ที่ 183 กรัม วัสดุผมเข้าใจว่าเป็นพลาสติก แต่ก็น่าจะเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างมีความทนทานประมาณหนึ่งเนาะมาพร้อมกับเลนส์2ฝั่งนะครับ มีปุ่ม 3 ปุ่ม มีฝาเปิดปิดสำหรับเก็บแบตฝั่งหนึ่งแล้วก็เสียบ Type C ฝั่งหนึ่งนะครับ และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมี Magnetic Quick Release System เข้ามา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจุดแข็งมาก ๆ ของ DJI Ecosystem เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าใครซื้อชุด Adventure Combo ก็จะมีเจ้าตัว Magnetic Quick Release ตัวนี้ให้มาด้วยอีกหนึ่งตัว และสำหรับสายดำน้ำครับ เจ้ากล้องตัวนี้กันน้ำลึก 10 เมตร ลงได้เลยไม่ต้องใส่เคส อีก 2 Key Feature ที่ผมว่าเอ้ยเขาทำมาได้ดีหนึ่งเลยคือเรื่องการสั่งงานด้วยเสียง พูดแบบชิลๆนิดนึงเนอะแต่ว่าก็ต้อง accent นิดนึงก็ฟังออกนะครับ ให้หยุดให้ถ่ายให้ปิดเครื่องอันนี้สั่งงานได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง gesture control นะครับก็คือการที่เรายกมือขึ้นมา 5 นิ้วอ่ะกล้องหยุดถ่ายหรือกล้องเริ่มถ่าย อันนี้ก็ดีเหมือนกันสมมติเราตั้งกล้องไกลๆอย่างเงี้ยเรายกมือขึ้นมาปุ๊บอ่ะกล้องถ่ายกล้องหยุดถ่ายแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไอ้ gesture control เนี่ย ค่อนข้างไวมากๆ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ บางทีเราไม่ทันได้ดูว่ามันหยุดหรือมันเริ่มถ่ายไปแล้ว อันนี้ต้องระวังเพราะมันไวมากจริงๆนะครับ ต่อมาเป็นโหมดสั่งงานด้วยเสียงและท่าทาง นะครับ เราลูดจอลงมาเนาะเราจะเห็นมีมือด้านนี้กดมือเข้าไปนะครับ gesture control ตัวนี้คือการสั่งให้กล้องเนี่ยทำงานด้วยท่าทางก็คือการ waving มือหรือว่ายกมือขึ้นมา 5 นิ้วแบบนี้นั่นเอง เปิดปึ๊บ กดเปิดนะครับ แล้วก็กดออก อ่ะติดแล้วนะ ทีนี้สั่งงานด้วยเสียงคือตัวนี้รูดมาอีกหน้าหนึ่งเลื่อนเข้าไปตรงนี้ voice control นะครับก็จะมีภาษาอังกฤษภาษาจีน นี่ครับคำสั่งอยู่ตรงนี้ อ่ะ ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวทำให้ดู อ่ะ ทีนี้กดให้เริ่มถ่ายด้วยท่าทาง นี้ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ record แล้วนะครับ อ่ะให้ดูอันนี้ record เรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเราอยากจะให้มันหยุดทำยังไงก็ยกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง หยุดสิ <laughs> ไม่หยุดล่ะ หยุด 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 Start recording. Stop recording. Take a photo. และมาถึงข้อที่ 19 นะครับ ก็คือ DJI Mimo App และ DJI Studio ก็คือแอปพลิเคชันแล้วก็โปรแกรมในการ reframe แล้วก็ตกแต่งตัดต่อนะครับ เจ้าตัวคลิปที่ออกมาจากเจ้าตัว DJI Osmo 360 ตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ออกมารองรับหมดแล้วนะครับ ทั้ง Windows นะครับ ทั้งMac นะครับ ทั้ง Android ทั้ง iPhone สามารถใช้งานได้นะครับ ลองไปเลือกใช้กันดูว่าใช้แบบไหน ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยเดี๋ยวถึงแม้ว่าลูกเล่นต่างๆ จะยังไม่เยอะมาก แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า DJI เขาไม่ปล่อยเรื่องนี้ไว้นานหรอกครับ เดี๋ยวเขาต้องออกอัปเดตนู่นนี่นั่นออกมา เพื่อให้เราใช้งานได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และอันสุดท้ายที่ไม่พูดไม่ได้เลยเป็น 1 ข้อดีหรือ 1 ข้อเด่นนะครับของกล้อง 360 นั่นก็คือ Invisible Selfie Stick อย่างที่พี่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ ผมเดินถือกล้องไปด้วย ถือไม้ไปด้วยนะครับ แต่ไม้ก็จะหายไปเพราะว่ากล้องมันจะลบภาพให้เรา เพราะกล้องตัวนี้ใช้ลักษณะของการถ่ายภาพจาก 2 ฝั่ง แล้วเอามาเชื่อมต่อกัน เพราะฉะนั้นตรงรอยตรงกลางของกล้องนะครับ มันจะโดนตัดออกไปทำให้ไม้ตัวนี้หายไปอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำครับ เวลาเอาไปใช้งานถ้าอยากให้เป็น invisible selfie stick เนาะต้องระวังเรื่องการจับถือนะว่าเราจะถือแบบไหนเพื่อไม่ให้ไม้เนี่ยมันโผล่ออกมาเนาะอันนี้ก็เป็นทั้งหมด 20 ข้อ Key Highlight เด่นๆ ของเจ้าตัว DJI Osmo 360 ตัวนี้ที่เอามาเล่ากันฟัง ดูจบแล้วคิดยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งกล้องที่ใช้งานสนุกนะครับ แต่ถามว่าจะทดแทนกับ Pocket 3 ได้ไหม Action 5 Pro ได้หรือเปล่า อันนี้ต้องถามตัวเพื่อนๆเองแล้วครับ ว่าการใช้งานของเราเนะเป็นแบบไหน แล้วกล้องตัวไหนเนี่ยน่าจะเหมาะกับการใช้งานแบบนั้นๆของเพื่อนๆเนี่ยมากที่สุด ซึ่งต้องบอกว่าถ้ามีทุกตัวก็ดีนะครับ แยกใช้ตามสถานการณ์นะแล้วแต่การตอบโจทย์กันนะครับ อย่างเช่น ถ้าอยากได้คุณภาพที่ดีที่สุดใน 3 ตัวนี้ ผมว่านะครับคุณภาพเรื่องการกันสั่นเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยคือ Pocket 3 แต่ถ้าอยากได้ลุยที่สุด ใช้แล้วสบายใจที่สุดอ่ะอันนั้น Action 5 Pro น่าจะเป็นคำตอบนะครับแต่ถ้าใครอยากได้มุมแปลกๆ ถ่ายทีเดียวได้ทั้งหน้าทั้งหลังรอบตัวเลย ได้มุมที่อีก 2 ตัวไม่สามารถให้ได้ กันสั่นเทพๆด้วยกล้อง 360 ผมว่า DJI Osmo 360 น่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคำตอบนั้น อันนี้ก็ต้องลองไปเลือกแล้วก็พิจารณากันดูนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้นะว่าในการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราควรจะไปกล้อง 360 ไหม หรือเราควรจะไปตัวไหนยังไงดี แล้วก็ถ้าใครหาซื้อเจ้ากล้องตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ร้านกล้องสีชมพูครับ Zoom Camera หรือ www.zoomcamera.net นะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกดูกัน แล้วก็เจอโค้ดส่วนลดก็สามารถกดใช้ได้เลย ไม่ต้องเก็บนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย